Brianna.
คำเตือน วิดีโอนี้มีฉากที่อาจรุนแรงหรือทำให้เด็กเล็กตกใจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น VR Half-Life Alyx อี พี สอง โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปดู อี พี แรกก็ไปดูก่อนเลยนะคะ เพราะอันนี้ก็จะต่อจากนั้นนะคะ โอเค เพื่อนๆ พร้อมหรือยังคะ ไปเลย โอเคนะคะ คราวที่แล้วที่เราเล่นเนี่ย มันมีตัวซอมบี้ แล้วก็เขามีอะไรอยู่บนหัว ที่มันเป็นเหมือนเอเลี่ยนนะคะ ที่ทำให้เขากลายเป็นซอมบี้ แล้วเราก็มีสามลูกกระสุนเหลือนะคะ แล้วหนูไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหลังประตูนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันแล้วนะคะ ฮัลโหล โอ้ย ตัวนี้อีกแล้ว เอ้ย หนูหมดกระสุนแล้วนะคะ โอเค เราต้องหากระสุนนะคะ ไม่งั้นเราจะตายนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เห็น อี พี แรก อันนี้มันจะมีตัวหนอนนะคะ ที่เราต้องไปหา แล้วมันก็จะทำให้นี่นะคะ เรามีหัวใจ แต่ตอนนี้เรายังโอเคอยู่ อันนี้เป็นตัวเอเลี่ยนนะคะ ดูสิคะ นี่ นี่ค่ะ ที่หนูบอกที่มันเป็นตัวอันนี้ค่ะ มันเป็นตัวหนอน อืม เย้ เออ โอเค ใส่ในนี้ดีกว่า ไม่มี เออ ไม่มี โอเค อุ้ย นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าหนูน่าจะต้องลงไปตรงนู้น หนูไม่อยากลงไปเลย เดี๋ยวเรากระโดดตรงนี้นะคะ ฮึบ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดู อี พี แรกนะคะ อันเนี้ยมันสามารถอัปเกรดปืนได้นะคะ ดีมาก เดี๋ยวเรากลับไปตรงนี้ค่ะ มันน่าจะตายแล้ว อ๋อ นี่เห็นไหมคะตรงนู้น นี่โอเค เออ หนึ่งสองอันนี้ แล้วก็อันนี้ เย้ หนูฉลาดมาก นี่เห็นไหมคะตรงนู้น โอ้โอทำไมเราต้องลงไปข้างล่างด้วย น่ากลัวมากเลยค่ะ แต่ว่ามันก็สวยด้วย โอ้ my god ใครอะ เขาเป็นตัวอะไรอะ โอ้ โอ้ my god อ๋อ นี่เขาเป็นคนที่ทำ โอ้ Thank you. Bye bye. ดาว โอเค สวย
The Alyx Vance. Look to the northern star.
Why?
For guidance.
Okay, thanks.
รู้สึกว่ามันจะมีตัวอยู่ข้างในนั้นนะคะ เฮ้ออ๋อยังไม่มี โอเค ลงไปตรงนี้ดีกว่า วิโอ้ย Is or will be เอ้ย หนู โอเค โอ้ อะไรอยู่ข้างในนี้ ฮ่าฮ่า นี่ ปกติแล้วถ้าเขาให้ของเยอะ แปลว่าเราจะเห็น เอ่อ เอเลี่ยน อิว ดูเหมือนน้ำลาย โอเค เออโอ ตัวนี้นะคะ ดูเหมือนว่าข้างหลังของเขาเนี่ย มันแข็ง เราต้องยิงตรงนี้ได้อย่างเดียว โอเค อันนี้ไว้ข้างหลัง และตัวนี้ เอาไหม กินเพื่อนไหม ไม่กิน โอเค โอเค โอ้ โอเค ฮะ เอ่อ เผา โอเค ฮู้
You did give me a headcrab to eat.
ยิงได้ไหมอ๋อ เราน่าจะต้องไปตรงนู้น เขาตายยัง เหมือนเขาตายแล้ว โอ้ โอเค อ๋อ อันนี้กระสุนใหม่ โอ้โอ yes อ้ายอ้าย อ้าโอเค เออเออ โอ้ โอเค กลับมาตรงนี้
Get this shotgun and get out of here.
Yes. โอเค ว้าย โอเค
Last four shells.
เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยค่ะ ไป โอ้ยขาหนูสั่นแล้วค่ะ โอเค โอ้ โอเค เฮ้ย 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 โอเค เฮ้ย โอ้ย
One left. I'm out.
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว โอเค เราไปตรงนู้นดีกว่านะคะ ก่อนที่เราไปตรงนู้น เราไปตรงนี้ อืม ปืนนี้ดีมากเลยค่ะ โอเค จำได้ไหมคะที่เราใช้อันเนี้ย เราเราหาเจอ ตอนนี้ วุ๊บ อ้าว ไปไหน วุ๊บ เย้ น่ากลัวมาก เย้ โอเค ตอนนี้หัวใจเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าเราเหลือกระสุนแค่สองอันแล้ว ฮ่าฮ่า I will keep this for later. Okay. I think we can move on. Ah! Okay. Oh my god ทำไมมันมีเยอะจังเลย รู้สึกว่าหนูไม่มีพอนะ เอ่อ โอเค ทุกอย่างหมด โอเค อืม ฮ่าฮ่า โอเค มีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า Resin where are you Hello โอเค เหมือนไม่มีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเกรดปืนนะคะ เย้ โอเค ตอนนี้มันก็จะอัปเกรดปืนนะคะ เย้ วู้ โอเค อันนี้ดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า อ๋อโอเค มีสองตัว
Throw the,
โอเค
the explosive canister behind you.
ว้ายหนูไม่รู้ว่ามันทำอย่างนั้นได้ด้วย มาเร็ว มาเร็ว อีก มาอีก มาเร็ว
Aw.
เออว้ายโอ้โอเค เออ หนูไม่รู้ว่ามันทำอย่างนั้นด้วย อ๋อ มันมีตัวนี้ เนี่ย อันเนี้ยหนูยิงไม่ได้ ไปกันค่ะ ป้าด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 าอุ้ย มันมีอีก หนูกลัวมากเลยเอ้ย เออ โอเค ขึ้นมาแล้ว โอเค เห็นไหมคะ ถ้ายิงอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ได้ คืออะไร อ๋อ หนูต้องใช้อันนี้ โอเค เราน่าจะต้องหมุนให้มันไปทางตรงนี้ เพราะตอนนี้หนูเดินไปไม่ได้ค่ะ เย้ โอ้ย มันยังไม่ตาย โอเค กัน กัน ปืน
Check for ammo.
หนูไม่อยากเข้าไปในนั้นน่ะคนโอเคไหมคะ
Something blinking on the ground.
Where, where?
Right there.
Oh. โอ้ย I didn't mean to do that. Whew. แต่เราไปดู เราน่าจะต้องดูข้างในนู้นค่ะ สิ่งที่หนูน่ากลัว ที่ที่น่ากลัวมาก อ่า <laughs> โอเค ไม่เป็นไร หนูเข้าไปได้ ตอนหนูเปลี่ยนคือ เปลี่ยน เปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า โอเค เรารอดแล้วนะคะ
Okay, let's stop there.
Oh, that looks like a a room. โอเคนะคะเพื่อนๆหนูรู้สึกว่าถ้าหนูเข้าไปในนั้นนะคะ มันจะมีอะไรออกมา เดี๋ยวหนูก็จะหยุดตรงนี้นะคะ Oh my god เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะคะ กดไลค์ไปกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ขาหนูสั่นแล้วค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้หนูทำ อี พี สามนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย